สวัสดีค่ะพี่น้องหลังจากที่ไปหาเขียดมาเด้อค่ะเด้อนี่สิพามาสวนพามากินเขาวเว้นอยู่สวนเอาน้ำมาล่ะนี่พามพามพามโอ้โหเย้นี่
สวัสดีจ้า
มีโฮม มีโฮมเศร้าล่ะ
สบาย
สบาย
เยี่ยม
<laughs> สิพามาหลอกกินเขาเว้นอยู่พาสวนล่ะก็สิพาให้คนเฒ่าซอยกวดใบใหม่บ่แม่นดอกก็สิมาเปลี่ยนบรรยากาศนี่เดี๋ยวก็สิเดี๋ยวก็สิทำความสะอาดเคลียร์
แมน
หมองเขาตัดกุ๊กใหม่ลงนี่สิเคลียร์มีเมนูหยังคุณยาย
เมนูตำส้มมะฮงในต้น
เนาะ เมียนนี่
จ้า
ได้เถียงบ่แม่นเถียงต้องเว้าให้หรูๆแหน่เฮือนหน่อยมาใหม่ก็ผูกแล้วพาคนเฒ่ามาผูกมื้อเช้า
อืม เฮือหน่อย ถูก
<laughs> มาฉลอง
มาจะลอง
ฉลองซุ้มซุ้มใหม่
ถ้าโดยว่าไม่ไม่ไผ่หวานแม่นบ่
จักบ่ฮู้คือกันไม้ไผ่หยังสาวเจ้ยก็บ่ฮู้นี่ซื้อมาลงใหม่นะคะเด้ออยากมีโฮมแบบนี้อยากมีโฮมแบบฟางเฮือนนี่ยังบ่ทันได้เฮ็ดดอกเดี๋ยวรออีกสักพักหนึงให้ยายจะไม่กล้าแล้วกู้ธกสให้ได้ก่อน <laughs> กินสดๆจากต้นเลยมื้อนี้ตำส้มบักหุ่งสิกินครบทีมบอกให้ตาโดยตามมากำลังป้อนเขาอาหน่อยอยู่สิตามมาทีหลังอยากได้เป็นธรรมชาติธรรมชาติหกหาค่ะพี่น้องนี่เขามาส่งอยู่สุรินทร์เมื่อวานเขามาส่งมืดมืดของแถมกะเป็นตัวญี่ปุ่นนี่มือกินข้าวแล้วก็สิกินยาเก็บปวดหัวโอ้ยพอคำพันมานั่งถ่าขอบคุณค่ะที่ให้เกียรติเป็นประมุขประธานนั่งให้หมดจ้ออยู่หัน
ใส่แมสอย่างดี
เออ
มาใกล้เนาะ
ขนาดอยู่แต่อันนี้ได้นี่อยู่แต่ในหูเหือน
มาใกล้แห้ง
เอออ่าตอนนี้กำลังทอดกบพี่เอามาเป็นกระด้งเลยทอดกบทอดเขียด
ตากแดดไว้นะเพียง
ก็ตากแดดอยู่วะนี่
บ่อัน อันนี้
มามามาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
เอาตากแดดเอาไว้ถ้ากิน
มาใหญ่ๆมาแล้ว
เจะเลยเอาว่างตากแดดให้ผมเลย
อาเหือยกับมาอาเซฟกับมาอาเวฟกับมา
หลานห้องให้ไปนับไปนะป่าแตนป่าแตนหลอสันว่า
เอิ่นมากับบ่มา
แต่ว่างไว้หมองแดด เอาไว้ถ้ากินกับส้มตำ
เข้ามา
มาทงก็คืน
นะ <laughs> บอกแล้วให้มาน้ำปลาแตนปลาปลาแตน
ตะพ่นมา
มา
สั่งไว้หน่วยใหญ่หน่วยยาวไว้วะเนาะ
บาวิดว่าอันสมบกฮุงตอนรับไทยแขกสมาชิกทีมงานย่านบ่พ่อ
ฉลอง
ฉลองเตียงได้บ่แม่นฉลองแสนสับ
<laughs> ฉลองทั้งเตียงทั้งฉลองแสนสาบเด้อจ้าตัวบงวง
สม
ก็ทอดกบทอดเขียดที่ไปหามา
เอาลืมใส่
แม่น
จะนอนไปเที่ยวทะเลเหรอ
บักนาว
เยอะเลย
ฮะ
ใส่ละมีดเด้
เราไปเที่ยวทะเล
เออ
มีดเด้
อุ้ยทอดน้ำแดดน้ำประเทศนี้ก็สิ
เออห่อนก็ห่อน
สิสุกไว้อยู่ดอก
พี่น้องเอ้ย
ตากแดดไปก่อน
คนกับพ่อคน
คนก็เหลื่อมผาบผาบขนาด
เออเรือภาพภาพภาพ
ให้เขาห่มอยู่กับบ่เขา
กินแบบ
อืม
เพิ่นบ่เฮ็ดเป็นจับตัวนี้
บ่
อืมมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
นั่นเล็บ
ปาด
อ่อนบ่
กำลังหลาย
ยำบ่ได้ดอก
นี่ยังมาท่านครบ
เนื้อบ่นี่
เขาบ่เคลียร์
ทีมบ้านไหนเด้นี่ยายทวนบ่อยู่
พบบ่
ยายทวดไป ตัดกอไผ่อยู่ตัดกกไผ่อยู่
พบบ่
อืม
มันยำบ่เป็นดอก
เด็กหน่อยนั่งเทิงเทิงคนคนใหญ่นั่งทักไต่
ไอเกียรติเล็กน้อย
อืม คันคนใหญ่ขึ้นไปมันสิขึ้น
แมน
เทียงเล็กขี้ขานล่อเลย
ไม่ต้องเอามือว่ะ กินว่าหมดกับตาปนดีจังเนาะมือแรก
แม่นเออ เฮ้ยแซ่บบ่ลูก เออแซ่บครับว่าซั่นว่า เดี๋ยวเลยก็ถอดกบแซ่บบ่ตะโดย
คน
แซ่บอยู่
ไม่จังได้ยังเสียบสิ
คนปุ้งก็แซ่บ ยายเลยแล้วปุ้งกับ
ครับข้าวหางออกมา
กับ
กับลูกเจ้ยเออปุ้ง
ที่ จ้าถูกต้อง
กับ
จ้าเออจ้าก็ได้เออก็ได้นะจ้า
จ้า จ้าเออ
จ้าเออ
โอ้เดี๋ยวแม่ครัวมาแต่อันนี้ดีกว่า
อันตะโดยคือบ่เอาจาน
ไหน
นี่จานไปเต็มๆอยู่
เพิ่นขี้ข้าล่างเพิ่นว่า
ว่าเลย
เขาบ่ได้ใส่ใส่ล่างให้
เดี๋ยวเดือดแล้ววะ ห้ามกินจานนะแล้ววะ
โอ้ เขาบ่ใส่ล่างเด้อ
ผักบ่ถึงจะด้วยนะเนี่ย
น้ำประปาเขามีอยู่
โอ้คนเฒ่าเอ้ย
นี่หยัง ถึง
ก็เดือกยังเลยรักห่วงค่ะห่วงแน่แต่ซาขึ้นมันจะเบิด
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ทุกคน
มามามาเด้อมากินในกันเด้อยายมาท่านกินดอก
คนอย่างคนคัตตมาดไงเขาว่าเนาะ
อย่าพวกหลัง อืม
เอ๊ะไป ถูเจ้าที่ที่เจ้า
กินกันด้วย
นะ
แล้วก็ร้ายไม่มี กินแล้วก็ไปตดอากาหน่อย
เนื้อ บ่เคยกินดีเลยก็
นะ
บ่ยืนน้ำเพราะมันเหม็นแม่
ตะโดยบงกินสตอกินแต่ผักกาดจีก
มักกะเสกยังหิกินอุ้ยแม่เอามาให้นั่นเลย เอาเหม็นเหรอ
นั่นเลย
อืม
โอ้ยกินเองดอกบ่ต้องเออดอก
เอาลูกเอา
มาไม่เฮ้ยไม่เฮ้ยญาติจะสามีญาติจะเมียบ่ได้กิน
อืมสามีบ่กิน
สามี สามีกับสามี แต่ปีกนี่สุดยอดเลย
มันคือเปื่อยๆไหมมันคือเปื่อย มันสุก แต่ว่ามันกินได้เลย จังสี่
มีนอน
บ่คันมันอันนี้แล้วมันสุกเออบ่มี
เจ๊ผักกินลูกผักกินเชฟ
กินจังสี่น้ำมัน
กิน เอาแบบคือผักกินสมมาหุง
ไปออกมาให้ว่าบ่มี
น้ำเพชร
ไปนั่งจะบอก
นะ
มันกินอันนี้อยู่
เครียดเครียดนั่นกรอบกว่า
กินกับหมูอยู่
กว่ากบเนาะ กบมันสั่ง
แม่นแล้วเนาะ
หลายบ่
ตัวใหญ่เนาะ
อืมเดี๋ยวจะหน่อย
กินบ่ บ่เป็นหยังดอก
กูแล้วนังไปจ้ะ หัน
อืม
คนท้องโตกะคุณหมอมดเนาะ
มีแต่กดยาก
นี่ว่าใส่แม่น
ยากยัง
เหลือหยาดให้เขาไปปน
อากายถ้าเป็นกระทยกใส่เหล้าเลยเป็นแล้วพับเปรียบดี
พ่อย่างก่อน
กินมากระทยกแซ่บ
เรากินได้แต่พระเพียบทั้งนั้นแหละแต่ท้องเรากินมองได้มีแต่นางพระเพียบ
อืมรู้เมียเหล้าเด้
อืม
เนี่ยก็คือจะมา
เมียก็ขาตะมาดบ่ได้เมียไมแต่จะเหยียดขา
เนี่ยนางขวงนี่ก็ได้
อืมเมียนางกวง
ทุกหลังไม่เหลือ
อันไหนบอกกรอบจะค่อยถอดที่หลังไปใส่ตะปุน
อันใดบ่กรอบก็เอาไปให้ตามา
อืมยังไม่ตามา กรอบอยู่แล้วแหละ
อ่าแกะบ่ได้
มาเด้อแพทย์ครับจุผู้ทุกคนกิน
เขาถอดถอด
มา
จะได้กินบ่เอิญวะ
แกะ
หัว
เอิญแพทย์ครับเนี่ยพี่นาง
เฮ้ยเล็บ
มาเด้อพี่น้อง
เขาก็กินก่อนแล้วเนาะ
อืม
สีแกมันบ่อ้วน
แซ่บพี่เนาะมากิน
อืม
มาเยอะเลย
ต้นหนาวดีจะบ่กินได้
ไปกินก่อนเลย
อืม
มาเป็นหยัง
มา
แต่ว่าเขาเป็นหยังเขาบ่มากินน้ำหมูเฮา
นี่ กำลังคุ้มกล่องอยู่
เขาคุ้มกล่อง
มันมีสายมีขวากอมัน
มือนำมือใบมัน
เอ้ยจะไปกินเดี๋ยวนี้แหละ
คนบ่เคยได้กินเขียด
มา
หายหูมา
โอ้ย
อืม
เอาหูมา
มาเขากล่องแล้ว
เนี่ยเออหนังได้หูมัน
หายเยอะ
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
ไม่เห็น
มาเด้อ มากินข้าวกินข้าวปุ่น
หายหูมา กล่องนะข้างนี้กล่องนะ
เออได้ได้
อยู่เลยพี่
เขาเด้อค่ะเด้อ
อืมเอาพี่นั่น
เอาพี่
หลาย หลายมองเนาะพี่นางเนาะหลายแก่
โมโหแล้วกลมใจกลมใจ
แต่ทีมงานในกันเนาะ เฮ็ดไปทั้งสอง
บ้านไก่เลื่อนเที่ยง
บานไกลเรื่องเชื่อง
แต่พี่แต่น้องเจ้าของ
แล้วยายจะเอากระบะมาแต่ใส่
จ้า
นึกว่าหนึ่ง
สิโอ้กระบะพี่นางแดงบ่
มาเด้อประทวน
แมนอยู่เราบ่อยู่
มาเด้อหมดสุผู้ทุกคน
เออนั่นกระดาษลงน้ำ
เอาแวะละให้น้องนั่น
เว้ยบ่เผ็ดดอกส้มตำ
เอา
อ๋อไงจะตาย
เอากินน้ำกันเอาลูกเอา เอาเอาไปทางพี่ใกล้น้ำอืม
บ่เผ็ด คือเขาอ่อน
ให้พี่ก้อยกินน้ำเด้อกินข้าวแล้วจะคอยกิน
เออเกี่ยวเขาก่อน
อยู่เมืองนอกเมืองหน้าก็มากินกับยายเด้
เอาน้ำยาให้เขาหน่อยเพิ่น
อ
อืมมึงเนาะ แมนอยู่ก่อนมือมา
มันว่าแซ่บอยู่
ก่อนมือมากิน
เบิ้งเบิ้งนี่พี่น้องเบิ้ง
เขียดนี่
อืม
ทอดหมดเลย
อุ้ยถอดเปียก
เอาข้าวนะ
อืม
เอาเขาอีกบ่เอาหมูอีกบ่
ยิ้มแล้ว
ทั้งเขียดทั้งกบหามา
โย เอาหมูอีกบ่ลูก
หามาต้องเฮ็ดกินเด้อจ้า
ยิ้มแล้ว ฮะ
ย ายอีก
บ่เอาอีก
บ่อีก
ว่าเอาอีก ครับเอาเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไรอีก
อ๋ออู้ยเต็มอยู่มา
บ่อย่ามันกลับกันแน่บ่อีกเงาอีก
หลานตาพูด อืมกินเท่ากันทีเลย
อยู่กับยายเลือดเท่านี้แหละ กินแซ่บ
กระสอนบ่ครู
อืม
อืม
เด้อ
ว่าจุ่มคอยายเลือดนี่เด้อ
โอ้กินไปโลด
นี่เด้อเต็มอยู่
เลือกกระสอนเอาไปละ
เรื่องอ่ะ
มันคือเป็น
นะ
เรื่องอ่ะคือเรื่อง
กินขนมจีนนะ มันถึงห่อนที่ไหนว่าจะขี่มาห่อน มันเลยเปื่อย
ถ้าโรยนี่จานคือบ่ใส่จาน
ถอดบ่แล้วยายบ่ทันกินดอกแล้วยาย
อือ ไอ้จ้าให้กินอิ่มเลยเอาไว้ยายเลือด
คอยบ่เปลืองถึงน้ำมูเด้อเรา
ยานมันใหม่แม่ถอดบ่แล้วบ่หันกินดอกยานมันใหม่
อืม
แม่นอยู่
ขอตัวหนึ่งในแม่กบยืมมาเลย
เอ้า
เอาไป
หอยยกแขนกันมา
เอาไปหลายๆโลด
เอาตัวเดียวพอกัน เอาหรอตัวเดียวพอกัน
เอาบอก
เด็ด
คุณบัตรปะงาได้มือเลย
กินบ่เป็นอืม อุดรคือกินกบบ่เป็นอุ้ยขามันแหม ดิ่งพระสุธาพี่น้อง
ทอดจะสิปนเจียวก็พักกระเด้า
อุดรเขาบอกกินดอกแบบนี้
นะ
เจียวก็พักกระเด้าบ่ขมแซ่บ
เขาหนึ่ง
เขาก็จะจุอ่ะ
เขาหนึ่งเขานะ
บ่เขาหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งกบกิน
นั่น
หนึ่งละจีบพริกนะ
อืม
บ่ฮู้
อุ้ย
พี่ขาวได้ตาแขก
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เอาเลย
เอาเลยลูก
แม่นบ่สะท้องข้างหลัง
ยังว่าเนี่ย
มันคือฮ้อนไปเรื่อยอยู่
ไปหา
ยังมาสิบ่
บ่แม่นดอกนี่
ตูดเขามาเด้อ
น้ำมาวิ
ยังมาทางใหญ่ๆจี
มาอีบ่มีแถวนี่เขามากินวะ
โอ้ยบอกไผ
อีมน
ไม่ควรจะทอดบ่ต้อง
ไม่ควรเราแรงเลยวะ
อันนี้อันนี้ไหนเครื่องไหนเครื่องไหน
เครื่อง อันนี้อันนี้อยู่
ถึงส้มตำบ่เลยเฮ้ย
ถึง
ยังเลย
เด้อสตอเด้อ
เอามาเอามาค่ะบักกินเอามามาเทใส่นี้
เข้มหมดแล้วน้ำแกงรสชาติ
พอดี
ขอคนติดเค็ม
เข้ามาสตา
พออีก
ก็ขึ้นกับผัก ทั้งสลัดก็เต็มอยู่หากบ่อยากแก้ว
มันมี
อย่ามันมีเวลามันบ่มีจังหา
จังหา
บ่มาแล้วไปเก็บเอาไปหุ่มไปแกงไม่เรื่อยอยู่เหื่อ
อืม
เออไม่อยากกินเก๊กเล็กไปกินโดน
นั่นคือเล็ก
เนี่ยแต่ก็อู้บ่รู้เฮ็ดซุมื้อ
ว่าที่เก็บ
บ่ตะกี้มันนี่
บ่โดยคือบ่เก็บขี้เล็กมาก
ยอด
เข้มอยู่
ใส่อีหลีใส่กบ
เนาะที่ไหนไปเก็บเนาะ
หน้าพระปูเลย
เนาะ
นะนี่หมูเขาเก็บเรียกหมูว่า
จังหวะไปไปหุ่ม
เขาเขาบ่เจ็บอีกเขาเจ็บบ่เหมือน
เอากบ
จะแยกกับหายไปเอาไปอีหุ่ม
แม่
เอาอย่างลูก
แกงยังเลย
เอาอีกนะลูก
กินแล้วไหมครับอือ
เขาเจ็บบ่เหมือนหนึ่งยัง
กินหลายๆ
แซ่บท้อง
อืมว่ะ
กรอบดีบ่หึ่น
แล้วกูก็แก้วแล้ว
เอามาสาวเอามา
นี่อ่ะจังหวะกินกับกินกับปีหมูนี่
นั่งว่ะ
อย่าว่าซ้ำเด้อ
คือคนลืนของมาก็หัวกินลาบเลือดมาจะสั่งไหนบุญ
กินลาบเลือดคันคันอันนี้คันปากบ่แดงก็บ่มีแรงเดิน
แมน
กระดาษที่สูมาให้แม่นะลูก
เอามาให้ยายน้ำแน่
เออ
อืมหอมเลย
ใบละห้าสิบ
อิ่มเลย
นี่ข้าววิทย์
อิ่มแล้วครับถอนโตได้มันนี่
แล้วพี่น้องกินเขียดทอด
เอาไปกินเมียบ่มี
ก็จะได้ลูกแบบนี้ที่เนาะ
แซ่บครับอิ่มเลย
สิถอนตู้ไปไหน
ลูกบ่ได้นะ
อ้าวน้
ลูกยากอยู่ครับ
ำออกมาค่ะพี่
เดี๋ยวผมยางไปเอา
อ้าวโทษเด้อ
โทษเด้อครับเด้อ
งั้นเอาน้ำใส่กระติกกันนะ
ได้แล้วน้ำก่อนได้
กินดีๆยำเออกินดียำแล้วก็ขึ้นดี
เอาอย่างนี้มันต่ำนะ
คือว่ามีคนกินผัก
เนาะ
เออ
บ่เลี้ยวไอ้กินผักกินตอนดี
ตอนนั้นก่อนเราหลงก็ปูเราหลงอ่ะอะไรก็คิดตอนก่อน
เพื่ออิ่มเด้อบ่อิ่มเดี๋ยวไปตัดปนหมดได้
ที่แรกก็จะหัวไปดอก
นาน
กระเสียหอไปปนอยู่แนมอยู่
เอาเลย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
หอมัดทุกคน
แบ่งๆกัน
แบ่งกันไปโดยนั้น
เอาตรงยางมาเอาในห้องเขามู
ตามไปประเดี๋ยวตอน
เอาไปวางไว้จังหน่อยเนาะอันสิคนจัง
เฮ้ยเอาสามเลยเอา
ทอดอีกจังหน่อย
เลย
ว่า
พวกนะ
เอาอีกแล้ว
ทอดอีกจังหน่อย
เฮ้ยไปบอกความลูก
เขาอยู่ต่
ข่อยสิตั้งข่อยบ่มีแก้วยำ
โอ้ยบ่แม่นเบ้าเด้อ
หัวตำกิน
เออโอ้ยโอ้ย
โอ้ยอืม
ข่อยสิตั้งโอ้ยโอ้ยไม่เท่า
อย่าไปคืออากาศเด้ มันจะเคี้ยวอยู่
เอาผมลุกได้มันนี่
เขากินเนาะ
อ่า
เงี้ยไปบัดนี้
เอาครบนะเจ้า
เออเอาอันนี้เขียนเลย
แต่มาที่ดังเนาะ
โอ้ยบานๆค่ะพี่น้อง
บันตั้มจังยายสิกินได้ แล้วยำบ่แลก
ก็บอกว่าตอนนุ่มๆไงวะ
แอวบ่แอว
นะกูยำพริกไทยพอกู
ไหนพริกไทย
ครับสิ พริกเม็ดหน่วย
หันมายิ้มให้กล้องนี้นะ
เขาว่ายิ้มว่าหัว
บ้านบ้าน
แหลกบ่
แต่เบิดตะทอง
อืมยายส่งมาทีหลังซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เออ
ขอบคุณนะพี่น้อง
ยายส่งมาทีหลัง
คนทุกคนแล้วเด้อจ้า
เอาก็ให้น้องกินพอ
นะ
ก็ขาย